สวัสดีค่ะ แม่บ้านฟินแลนด์ค่ะ วันนี้หยุดเสาร์อาทิตย์ก็เลยมานอนที่บ้านพักหน้าร้อนกัน อยู่ว่างๆก็เลยมาเดินป่าหาดูเห็ดค่ะ มาดูว่าเห็ดขึ้นหรือยัง เห็ดออกหรือยัง ตอนนี้ป่ายังแห้งอยู่นะ ยังไม่มีเห็ดสักดอกเลยค่ะ ก็เดี๋ยวสักประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ ถ้าฝนตกนี่ก็ เห็ดก็คงเริ่มออกแล้วค่ะ ไม่เป็นไร ถือ ว่ามาเดินเล่นก็แล้วกัน มาเดินดูป่าไปด้วย เมื่อกี้ก็มีเห็ดผึ้งอยู่สองดอกค่ะ แต่ไม่เก็บ มันน้อยเกินไป พาน้องหมามาเดินเล่นด้วย นี่ค่ะ บรรยากาศในป่า วันนี้ยี่สิบแปดองศา แต่อยู่ใต้ต้นไม้ในป่าก็ไม่ร้อนมากค่ะ อืม เมื่อกี้ไปหาเดินดูเห็ดมาไม่มีเห็ดเลยนะคะ ก็เลย กลับมาที่บ้านสวนกันแล้วค่ะ พามาดูวันบรรยากาศยามเย็นที่บ้านสวนกันค่ะ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วค่ะ พ่อบ้านกำลังย่าง อืม อือฮึ แดดยังออกอยู่เลยค่ะ หกโมงเย็นละ ตอนนี้อากาศก็ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด องศา เย็นลงมานิดนึงจากเมื่อกลางวัน นี่ เราก็จะมาย่างกัน นี่กำลังย่างเนื้อค่ะ <laughs> สีเสื้อ นึกว่าพระหลงวัดมาจากไหน <laughs> พามาดูบรรยากาศยามเย็น ที่บ้านพักร้อนของเรากันค่ะ ดอกไม้ อืม กำลังบานเลยค่ะ ดอกไม้ อันนี้ดอกไม้ปลูกเอง ส่วนดอกไม้จากธรรมชาติอะเยอะเลยค่ะ อืม เสาร์อาทิตย์ก็เนี่ยแหละค่ะ หน้าร้อน ก็มาพักกันอยู่ที่บ้าน หน้าร้อนนี่นะคะ หรือเรียกว่าบ้านสวนก็ได้เนาะ อืม อืม เดี๋ยวให้ดูดอกไม้ นี่กำลังบานเลยค่ะ สวย ไม่รู้ดอกอะไร ดูใกล้ๆค่ะ มันไม่ซูมเลย อืมออกมาจากตรงนี้ บรรยากาศดีค่ะช่วงเย็นๆที่เมืองไทยเป็นยังไงบ้างเนาะอากาศคงจะร้อนจังเลยช่วงนี้ อืม ค่ะเดี๋ยวเราไปกินอาหารเย็นกันเลยเนาะ กินข้าวเย็นกันเลยตอนนี้ทาชาก็หิวข้าวแล้วนั่งรอกินข้าวแล้วตอนนี้ ไปกินข้าวกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารยามเย็นของเราที่บ้านสวนนะคะ เมื่อกี้ก็กิน เนื้อย่างกันไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็จะเป็นอาหารว่างค่ะ อืม เดี๋ยวจะย่างข้าวโพดต่อค่ะ ค่ะตอนนี้ก็กินข้าวกันแล้วค่ะกินอิ่มกันละ ตอนนี้ก็ กินข้าวเสร็จก็เหนื่อยหน่อย ง่วงนอน ก็นั่งรับวิว รับลมกันอยู่ตรงนี้ค่ะตอนนี้อากาศลดลงเหลือประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง องศาค่ะ มีลมด้วยนะคะ เย็นเลยค่ะตอนนี้ เก็บโต๊ะเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะนั่งเล่นกันสักพักเดี๋ยวก็คงจะเข้าข้างใน สามทุ่มสี่ทุ่มก็จะนอนกันแล้วค่ะพรุ่งนี้ก็ต้องกลับบ้านแล้วอะค่ะ นี่ตอนนี้เวลาสองทุ่มกว่าๆนะคะแดดยังส่องอยู่ อืม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้แม่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ